ช่วง Dream for Speed by สิงห์สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น โครงการ Singha Kart Cup สองพันยี่สิบสอง กำลังเข้าสู่โค้งสุดท้ายของการคัดเลือกรอบ Pre-Selection ซึ่งนักขับทุกคนที่ลุ้นเข้าสู่รอบ สิบหก คนสุดท้าย จะต้องผ่านการขับจับเวลา ณ Impact Speed Park เมืองทองธานี โดยสนามแห่งนี้ถือเป็นสนามโกคาร์ทระดับมาตรฐานโลก ตั้งอยู่บริเวณ Impact Lakefront เมืองทองธานี เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รองรับทั้งรถคาร์ทไฟฟ้า และรถคาร์ทที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิง สามารถปรับเปลี่ยน layout สนามได้หลากหลายรูปแบบ และมีความยาวสนามสูงสุดถึง แปดร้อย เมตร อีกทั้งยังถูกออกแบบมาให้สร้างความเพลิดเพลินให้กับผู้ขับขี่อย่างเต็มที่ ขณะเดียวกันยังมีมาตรฐานสูงสุดด้านความปลอดภัย โดยสนามแข่งมาพร้อมกับ Run Off และกำแพงกั้นระดับมาตรฐาน แบบเดียวกับที่ใช้ในสนามแข่งฟอร์มูล่าวัน เพื่อให้ทุกคนได้สนุกไปกับการขับขี่รถคาร์ทอย่างเต็มที่ ภายใต้สภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย และสามารถควบคุมได้ ขณะเดียวกันก็มีการออกแบบเพื่อสร้างความท้าทายให้กับผู้ขับขี่ ในทุกระดับทักษะประสบการณ์อีกด้วย ทั้งนี้ผู้ปกครองและน้องๆที่สนใจ เข้าร่วมโครงการ Singha Kart Cup สองพันยี่สิบสอง by Kimi Raikkonen สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Singha Kart Cup Academy และที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท singha kart cup ดอท คอม